และนี่ค่ะเพื่อนๆไข่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไข่นะคะ ไข่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้บอนสีของเรานะคะ แตกกอดีมากๆนะคะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆลงทุนไข่หนึ่งใบ นะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้บอนสีของเราที่เราเพาะเอาไว้แบบนี้นะคะโตไวๆนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ แค่ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็นำผงชูรสที่เรามีนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนด้วยนะคะ ผงชูรส นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆใส่น้ำลงไป นะคะให้ง่ายค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แก้วนี้ก็ โอเคอยู่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือสูตรเข้มข้นนะคะกุหลาบแดงจะใส่ ให้บอนสี ที่ทำไว้ไม่กี่กระถางนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเจือจางเพื่อนๆผสมน้ำได้นะคะแต่นี่กุหลาบแดงก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะใช้แบบนี้เลยนะคะในการที่จะผสมแล้วก็ลดลงไป นะคะนี่ค่ะ นี่ ลดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ไข่ วิธีการเร่งหน่อนะคะ เร่งหน่อแล้วก็เร่งการแตกกอนะคะเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อน เราก็รดน้ำตาม เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะเพื่อน เพื่อนก็จะได้บอนสีที่สวยนะคะ แล้วก็แตกกอไวดีมากๆด้วยนะคะจากต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนซอยสังเกตเลยพอเราทำไว้แบบนี้นะคะเขาจะโตไวมากๆนะคะ เวลาเราทำเสร็จอย่าลืมที่จะรดน้ำให้เขานะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเลยภายใน1อาทิตย์นะคะบอนสี ที่อยู่แบบนี้จะแทงหลอดขึ้นมาใหม่เต็มเลยนะคะเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่กุหลาบแดงทำอยู่แล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูต้นอื่นๆที่กุหลาบแดงเพาะเอาไว้นะคะและนี่ค่ะเมื่อเพื่อนๆรดเหลือนะคะเพื่อนๆนำมาผสมเข้าไปในน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะให้ง่ายนะคะ เนี่ยทำง่ายๆนะคะ และเพื่อนๆก็ตักรดต้นไม้ ทุกต้นได้เลยนะคะนี่ค่ะ ยิ่งแต่แบบนี้นะคะได้น้ำอันนี้คือแตกไวมากๆเลยบอกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะสวยมากนะคะ ทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาจะสวย แล้วก็นี่ค่ะ ทำไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกต้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ สวยๆนะคะสามารถทำ แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็รดน้ำตามนะคะเราทำเสร็จนะคะเพื่อน รดน้ำให้เขานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่า นะคะ ผลลัพธ์ของเขาที่กุหลาบแดงทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะสวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบอนสี นะคะ หรือจะเป็นไม้ประดับ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ หรือว่าจะเป็นต้นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นบอนสีตรงนี้นะคะเพื่อน ก็จะสวยมากๆนะคะสูตรนี้คือไม่เคยทิ้งเลยค่ะเพื่อน ทำแล้วได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยนำเคล็ดลับนี้มาฝากเพื่อนๆกันค่ะคนที่รักต้นไม้นะคะพลาดไม่ได้นะคะลองทำดูนะคะ ได้ผลดีมากแล้วก็ นี่ค่ะต้นนี้กุหลาบแดงเพิ่งแยกนะคะ เพิ่งปลูก แต่เขาสวยมากนะคะบอกได้เลย เขาสวยมากแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่อยากมีบอนสีสวยๆหรือต้นไม้ประดับ สวยๆนะคะแบบรวดเร็วทันใจ ลองนำสูตรแบบนี้ไปใช้ดูนะคะได้ผลดีมากๆค่ะ นี่แหละค่ะจะสวยมากเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยมากนะคะบอกได้เลยนะคะเพื่อนต้นไม้ทุกชนิดค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะเพื่อน บอนสีก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะลองดูนะคะเพื่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ